ช่วง Celluloid Beat
นักแสดง Benedict Cumberbatch ผู้รับบทเป็น Doctor Strange ในจักรวาล Avengers ได้เผยความคืบหน้าเกี่ยวกับภาพยนตร์ Avengers ภาคที่ ห้า ซึ่งก่อนหน้านี้ชะตากรรมของแฟรนไชส์ได้ถูกพับเก็บไป เนื่องจากคดีของ Jonathan Majors ผู้รับบทเป็น Kang the Conqueror ล่าสุดในระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับทางค่ายสตรีมมิ่ง Netflix เกี่ยวกับบทบาทต่างๆ ในอาชีพการแสดงของเขา Benedict ได้พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ Marvel ที่เจ้าตัวรับบทเป็น Doctor Strange ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับทาง Marvel นับตั้งแต่ถูกคัดเลือกให้เป็น Doctor Strange ผมกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ Avengers ภาคที่ ห้า ในปีหน้ามาก ซึ่งความคืบหน้านี้กำลังก้าวไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่แสดงให้เห็นว่าภาคนี้ได้ไปต่ออย่างแน่นอน หลังจากทางค่ายต้องเจอเหตุสะดุดครั้งใหญ่เมื่อ Marvel ต้องถอดถอน Jonathan Majors ออกจากแฟรนไชส์ซึ่งส่งผลกระทบต่อตัวละครวายร้ายอย่าง Kang the Conqueror ซึ่งถูกวางตัวเป็นตัวร้ายหลักของแฟรนไชส์ในเฟสใหม่ และในขณะนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทาง Marvel ยังจะคง keep ตัวละครคังหรือไม่ หรือจะ recast หรือจะเปลี่ยนพล็อตไปก็ไม่มีใครรู้ แต่ที่แน่ชัดว่าการถ่ายทำ Avengers ภาคใหม่นี้จะเริ่มขึ้นในปีหน้า และหากหนังต้องเริ่มถ่ายทำในปีหน้า Marvel ก็ต้องรีบหาผู้กำกับอย่างรวดเร็ว ด้วยก่อนหน้านี้ผู้กำกับเรื่อง Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings ได้ถูกเรียกมาเจรจา แต่ก็ต้องลาโปรเจกต์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยสื่อหลายสำนักคาดว่า Marvel กำลังดูผลลัพธ์ของ Deadpool and Wolverine ซะก่อน หากทำรายได้แบบถล่มทลาย ผู้กำกับชอนเลวีอาจจะถูกดึงมากำกับ Avengers ภาคที่ ห้า ก็คงไม่น่าแปลกนัก หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Avengers ภาคที่ ห้า มีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ